ใครมาทิ้งอะไรไว้ตรงนี้อะ เฮ้ย สวัสดีค่ะ นี่ พวกเธอถึงที่พักแล้วนี่ทุกคนวันนี้ชิคกี้พายอะมาพักแบบตากอากาศหน่อยเพราะว่าอากาศอะมันดีดี สดชื่นมากฉันอะอยากจะดูสวนทางโน้นอะฉันอะขอเดินไปสำรวจตรงโน้นก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงอะถ้าเธอจะพักหลังไหนอะเธอเข้าไปถามเจ้าของเลยแล้วเดี๋ยวเอากระเป๋าเข้าไปด้วยโอเคได้งั้นฉันไปก่อนนะ
โอเค โอเค
งั้น
เราไปทางนู้นคุณนาย
โอเคไป กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ เฮ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ย มะม่วงหาวมะนาวโฮเฮ้ย โอ๊ย เราอะเก็บไปให้คุณนายกับผมสวยดีกว่า เอ๊ะ อะไรอะใครมาทิ้งอะไรไว้ตรงนี้อะ มันคืออะไรอะ เฮ้ยกล่องมาสวยมากเลยอะดูดิทุกคนมันมีที่จับด้วยคล้ายๆกับกล่องโบราณเลยอะเปิดดูดีไหมอะมีอะไรในนี้หรือเปล่าแต่มันก็เบาอยู่นะ เฮ้ย ไม่เอาละอันนี้ทิ้งเลย เฮ้ยควันอะไรอะ ควันอะไรอะเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยอะ เอาไปดีกว่าเผื่อคุณนายกับผมสวยมันรู้คุณนาย ผมสวย อะไรอะ เอ้าก็ไม่มีใครนี่ แต่เสียงเหมือนใครเดินเราตามเรามา เสียงหัวเราะใครอะเอ๊ะก็เราเดินมาคนเดียวนี่แถวนี้อะก็ไม่น่าจะมีใครมา คุณนายหรือเปล่า ผมสวย ไม่ใช่เหรอมั้งไป เสียงอะไรอะ
เฮ้ยผมสวยนานๆทีอะเรามาพักผ่อนแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่คุณนายเหนื่อยมาตลอดเนี่ย
แล้วนี่ชิคกี้พายหายไปไหนเนี่ยนานแล้วนะ
ก็เห็น บอกว่าจะไปสำรวจแถวนี้นะ
เนี่ยกับข้าวก็มาแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิไม่เห็นจะมาสักที
เฮ้ย อะไรอะ
อะไรอะคุณนาย
เธอ ชิคกี้พาย ชิคกี้พายหรือเปล่า ชิคกี้พายหรือเปล่า
อะไรอะ
เธอก็เมื่อกี้ฉันเหมือนเห็นใครแวบมาข้างหลังอะฉันก็นึกว่าชิคกี้พาย
ก็ชิคกี้พายไปทางนู้น ไม่ได้อยู่ทางนี้ซะหน่อย
สงสัยฉันจะตาฝาดไปมั้ง
หิวข้าวหรือเปล่าคิดไปเอง
สงสัยจะใช่แหละ
เสียงทำไมมันแปลกแบบนี้ ทำไมมันก้องกังวานแบบนี้ เราอะจะต้องรีบไปหาคุณนายกับผมสวยเผื่อว่าเขาอะได้ยินเสียงนี้เหมือนกันไป นี่ผมสวยคุณนายเธอเมื่อกี้เธอได้ไปทางโน้นหรือเปล่า
เปล่านะ
ใช่ก็นั่งรออยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
เนี่ยสั่งกับข้าวกับข้าวก็เย็นหมดแล้วเนี่ย
ชิคกี้พายไปไหนมา
ไปเดินทางโน้นอะ มีเสียงคนเดินตามฉันอะไม่ใช่พวกเธอเหรอแล้วเมื่อกี้ที่หัวเราะอะเธอกับคุณนายหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ไม่นะก็อยู่กันสองคนไม่ได้ไปไหนเลย
ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้อะมันเหมือนกับคนตามฉันอะเหมือนกับมีคนตามฉันมาแล้วแบบฉันเข้าไปดูอะก็ไม่มีใครอะฉันนึกว่าพวกเธอ
เธอเดี๋ยวก่อนเหมือนที่ฉัน
อะไร
รู้สึกเมื่อกี้หรือเปล่าอ่ะ
โหคุณนายกับชิคกี้พายอาจจะหิวข้าวจนตาเบลอหูแว่วก็ได้นั่งนั่งนั่ง
โอเคอาจจะใช่ก็ได้
มาเธอ นั่งตรงนี้มา
ข้าวไข่เจียวเนี่ยอร่อยจังเลยอ่ะ นี่พวกเธอฉันลืมบอกไปเลยอะว่าถ้าเราค้างคืนที่เนี่ยมันไกลจากร้านค้าอะไรพวกนี้นะพวกเธอลืมอะไรหรือเปล่า
ใช่ผมสวยลืมผ้าอนามัยมา
ของฉันไม่มีนะแต่ว่าเธอก่อนจะออกไปอ่ะฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมอ่ะกินน้ำเยอะแล้วรู้สึกปวดฉี่อ่ะ
ก็ได้งั้นอ่ะเดี๋ยวฉันอ่ะไปรอที่รถผมสวยจะไปกับคุณนายด้วยหรือเปล่า
ไม่ผมสวยไปกับชิคกี้พายดีกว่า
งั้นฉันไปก่อนนะไม่ไหวแล้ว
โอเค
ปวดฉี่
1 hour later.
ผมสวย ทำไมคุณนายอ่ะมันช้าจังเลยอ่ะเนี่ยเราเดินมาที่รถอ่ะฉี่อะไรหนักหนาเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวผมสวยไปตามให้ไหม
โอเคก็ดีนะเธอไปตามเลยไปเร็วๆเร็วๆเร็วรีบไปพวกนี้นะทุกที่เลยอ่ะบอกให้ทำอะไรอ่ะไม่เคยเรียบร้อยก่อนเลย
เฮ้ย เสียงอะไรอะใครเคาะประตูอะ เฮ้ย ใครคะ เฮ้ย ใครอะ เฮ้ย ใครคะ เงาใครอะเหมือนที่คุณนายเห็นเมื่อกี้เลย แย่แล้วแย่แล้ว รีบไปดีกว่า เสียงใครอะ ทางนี้ก็ไม่มี ทางนี้ก็ไม่มี
คุณนาย เป็นอะไร
ตกใจหมดเลยผมสวยเองเหรอ
ก็ใช่นะสิทำไม
เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็มาตั้งแต่เดินคุณนายเดินย่องย่องมองมองนั่นแหละ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่ฉันอยู่ในห้องน้ำเธอยังไม่ได้มาที่นี่ใช่ไหม
ไม่นะก็เพิ่งเดินมาเนี่ยชิคChickypie ให้มาตาม นานแล้ว
ถ้าไม่ใช่เธอใครมาเคาะประตูฉันนะเธออยู่ไม่ได้แล้วงั้นเรารีบไปกันเถอะไปเร็ว
สองคนนั้นอะไปตามกันยังไงเนี่ยทำไมไม่ยอมกลับมาสักทีอะ
คุณนายนี่นะ
เฮ้ยเธอ ดูนั่นดิ ชิคกี้พายก็อยู่กับใครอะ
นั่นน่ะสิหรือว่าชิคกี้พายนัดใครมาหรือเปล่า
เธอ
อะไร
ฉันนึกออกแล้ว
ทำไม
เหมือนที่ฉันเห็นแวบๆเมื่อกี้อะ
ที่บอกว่าตาฝาดน่ะเหรอ
ใช่ใช่ แบบนี้เลย เฮ้ยเราไปอยู่ในรถชิคกี้พายได้ยังไงอะ
เอ้า นี่รีบกลับขึ้นมาที่รถดิจะช้าทำไมอะมีอะไรหรือเปล่า
แต่เดี๋ยว ชิคกี้พายมานี่ก่อน
เร็วๆสิเธอ
สองคนอะเป็นบ้าอะไรฉันว่านะเราอะรีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะมืดอะเดี๋ยวเราอะไม่มีเวลาแบบได้ถ่ายรูปนะ
เธอเมื่อกี้เธอนั่งกับใครอะ
นั่นน่ะสิผู้ชายคนนั้นเป็นใครอ่ะแฟนใหม่เหรอ
นี่อะไรของเธอเนี่ยฉันนั่งกับใครฉันก็นั่งคนเดียวก็เมื่อกี้อะฉันให้ผมสวยอะไปตามเธออะเธออะมันช้าไง
แต่
ก็เห็นผู้ชายหน้าแก่ๆคนนึงอ่ะ
เห็นนะ ใช่ใส่ชุดสีดำอ่ะมันนั่งอยู่ข้างหลังเธอ
ก็ไม่เห็นมีใครนี่ฉันไม่ได้ เอาใครมาเลยบ้าเหรอฉันไม่ทำนิสัยไม่ดีเหรอจ๊ะ
ไป
รีบขึ้นรถ
แต่ ชิคกี้พายชิคกี้พาย
อะไร
แต่มันเหมือนที่ฉันเห็นเมื่อกี้เลยนะ
มันจะมีใครได้ยังไงก็ฉันน่ะอยู่คนเดียวอ่ะเธอดูสิในรถอ่ะมันก็มีฉันคนเดียว ไม่มีใครหรอกนี่เรารีบขึ้นรถแล้วก็รีบไปกันดีกว่าผมสวยเร็วๆขึ้นรถ
อ๋อโอเคโอเค
เธอ ไปรีบไปดีกว่า นั่นใครอ่ะ
คุณนาย คุณนายเดี๋ยวก่อน ไอ้ลักษณะที่เธอเห็นเมื่อกี้อะเธอบอกว่าไงนะ
ก็หน้าแก่ๆแบบย่นๆใส่ชุดคลุมสีดำอะ
แล้วหายไปไหนอะ
อะไรเธอเห็นอะไรอะ
ผู้ชายเหมือนที่เธอพูดถึงอะมันอยู่ตรงนู้นอะ
จริงเหรอ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
เราอะ
มีอะไรชิคกี้พาย
อะไรอะ นี่เธอฉันว่านะ ตั้งแต่ฉันเห็นกล่องนั้นอะพวกเธออะก็รู้สึกว่ามีคนตามใช่ไหม
แต่เดี๋ยวนะกล่องอะไรอะ
นี่ฉันยังไม่ได้โชว์ให้พวกเธอหรอก็
ไม่
ไม่
งั้นอะรอแป๊บหนึ่ง นี่เธอนี่ก็กล่องนี้ไงฉันอะเจอในสวนหลังบ้านอะตอนที่เราอะเพิ่งมาถึงรีสอร์ทใหม่ๆอะกล่องอะไรอะ
นั่นน่ะสิดูโบราณโบราณดูแปลกๆด้วยนะ
นี่เธอจะไปหยิบของคนอื่นที่ไม่ใช่ของตัวเองแบบสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้ไม่ได้นะชิคกี้พาย
ก็ฉันเห็นว่ามันสวยดีอะก็ไม่รู้ดิแต่คุณนายผมสวยตอนที่ฉันเปิดอะเหมือนมีควันอะไรก็ไม่รู้อะมันออกมาแต่ตอนแรกฉันนึกว่าเธอแกล้งฉันไง มีควัน
เฮ้ยฉันไม่เอาฉันไม่เอา
คุณนายคุณนาย
ไม่เอา เธอ คืน
กล่องผีสิงหรือเปล่าชิคกี้พายเอาไปเลย
ชิคกี้พายไปเลยอะไรอะเธอ
กล่องผีสิงหรือเปล่า
ไปหยิบมาจากไหนอะเราควรจะเอาไปคืนที่นั่นนะชิคกี้พาย
ใช่
หรือว่า อาจจะเป็นเพราะกล่องนี้ ที่ฉันน่ะเอามาถ้าเธอว่ากล่องผีสิงทุกคนเชื่อเรื่องนี้ไหมอะ
เขา ใช่ใช่แน่ๆเลยเขามาทวงคืนหรือเปล่า
ใช่ใช่ เธอไปเนี่ยเราจะทำไงอะ
เอาไปคืนที่เดิมสิเอามาจากตรงไหน
งั้นอะเธอไปกับฉันนะ
เราก็ไปด้วยกันนี่แหละ ไป
จริงเหรอ
ทางไหนอะซ้ายขวา
ทางนี้
ชิคกี้พายนะชิคกี้พาย
นี่ชิคกี้พายนะ หาเรื่องกันได้ป่าลึกด้วยนะเนี่ย
ใช่ ทางเขามีดีๆก็ไม่เดิน
เธอ มันจะทำไม่ดีกับเราไหมอะแต่ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยอะ
ผมสวยว่า
สาธุอย่าทำอะไรฉันเลยนะ
เขาน่าจะมาเตือนนั่นแหละ
ใช่ใช่เฮ้ยขนลุกอะเธอไปคืนที่เดิมเลยนะเมื่อกี้เธอหยิบยังไงเธอก็ไปฟังแบบนั้นแหละ แล้วก็บอกเจ้าของเขาด้วยนะว่าเธอเอามาคืนแล้วอะ
ใช่
ฉันอะเจอตรงนี้
โอ
แล้ว
้
ที่สำคัญนะฉันน่ะได้เด็ดไอ้ลูกเนี้ยไปกินด้วย
เธอไล่ออกมาเลยนะใคร
มันจะไปได้ยังไงล่ะก็ฉันกินข้าวไปแล้วว่ะ
งั้นเอากล่องไปเก็บก่อนเถอะไป
แล้วเขาเอาซ่อขนาดนั้นไปเก็บได้ยังไงเนี่ย
เธอ บอกเจ้าของเขาด้วยนะ
ฉันเอามาคืนแล้วนะอย่าจองเวรกับฉันเลยนะส่วนผลไม้ที่ฉันกินไปอ่ะถ้าฉันได้เอือเดี๋ยวให้ออกไปจากร่างกายฉันเลยนะไปเธอเรารีบไปดีกว่า